ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สอง แห่งการเจริญพระกรรมฐาน คำว่าพระกรรมฐานนี่รวมทั้งสองอย่าง ทั้งสมถภาวนาด้วยวิปัสสนาภาวนาด้วย คำว่าสมถภาวนา หมายถึงว่าทำจิตให้ว่างจากนิวรณ์ และจิตเป็นสมาธิ ถ้าจิตไม่ว่างจากนิวรณ์จิตจะเป็นสมาธิไม่ได้ นิวรณ์มีห้าอย่างคือหนึ่ง ความรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่ากามฉันทะ สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามีในใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่เจริญสมาธิ เวลานั้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิ เพราะว่านิวรณ์เข้าไปฆ่า แต่การที่เราจะห้ามนิวรณ์เนี่ยมันห้ามกันนานไม่ได้ บางคราวเราอาจจะห้ามได้แค่ 2-3 นาทีจิตเป็นสมาธิทรงตัว แต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งนิวรณ์เข้ามาแทรกอันนี้เป็นของธรรมดา เราก็ต้องถือว่าเวลาไหนที่จิตว่างจากนิวรณ์เวลานั้นเราทรงสมาธิได้ เวลาไหนที่นิวรณ์เขาแทรกใจสมาธิก็เหลว ก็ล้มเหลวไป พอกำลังใจดีเราก็เริ่มต้นใหม่ รักษากำลังสมาธิใหม่ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ คือตั้งใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ อย่างเวลานี้เราฝึกกัน เวลานี้ก็ตามเวลาสมัยพระเจ้าก็ตามก็เหมือนกันเราฝึกตามสมัยนั้นนะ ให้ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก แล้วก็ไม่คิดถึงอย่างอื่น เวลานั้นถือว่าจิตว่างจากนิวรณ์เป็นสมาธิ แล้วถ้าภาวนาด้วย จิตยังทรงคำภาวนาอยู่ด้วย ทรงลมหายใจเขาออกด้วย หรือว่าลมหายใจเขาออกหายไปหรือแต่คำภาวนาก็ใช้ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิ นี่คำว่าสมาธิธรรมดา ถ้าไม่มีวิปัสสนาญาณเข้าช่วย เราก็ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ การที่เป็นพระอริยเจ้าได้ก็ต้องมีวิปัสสนาญาณเข้าช่วย คำว่าวิปัสสนาญาณ แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง นี่ยากยากไหม มันยากใช่ วิปัสสนาเนี่ยเราฟังกันบางทีเราไม่รู้เรื่องว่ามันยากเหลือเกินความจริงไม่ยาก เรียกว่ายอมรับนับถือความเป็นจริงผู้ภาษาไทย ความเป็นจริงมีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้พิจารณาร่างกาย ร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง มีการป่วยไข้ไม่สบายในท่ามกลาง ถ้ามีการสลายตัวเป็นในที่สุด รู้แค่นี้ไม่ใช่รู้มาก อย่างปริชาติมันรู้มากกว่านี้ ให้อธิบายน้ำท่วมทุ่งเลย พอผลที่สุดตักไม่ติดน้ำ วิปัสสนาญาณแปลว่ายอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าจิตใจของเรายอมรับนับถือความเป็นจริง จิตใจมันก็ไม่มีทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดมันจะอยู่กับร่างกาย ใจไม่ทุกข์ด้วย จะยกตัวอย่างให้ฟังอะไร อย่างพระพุทธรูปเนี่ย กายท่านก็ไม่ทุกข์ ใจก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม เพราะท่านไม่มีใจมี <laughs> ไม่ได้หิน ก็เป็นว่าการเจริญพระกรรมฐาน ต้องศึกษาทั้งสองอย่าง ทั้งสมถะด้วยวิปัสสนาญาณด้วย อันดับแรกให้ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าใช้คำภาวนาควบคู่กันไป สำหรับเบื้องต้นคำภาวนานี่ไม่จำกัด ใครภาวนาจะแบบไหนคล่องก็ว่าตามนั้นไม่ต้องเปลี่ยน เพราะคำภาวนาเป็นเครื่องโยงใจทรงสมาธิ ในเมื่อภาวนาไปภาวนาใจจิตใจไปสบาย แล้วก็จิตตกลง จิตไม่ทรงตัวตอนนี้จิตอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ ก็ใคร่ครวญถึงร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมด ร่างกายของเขาร่างกายของเราเหมือนกันหมด มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจากเด็กเล็กมาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว จากความหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคน จากวัยกลางคนเป็นคนแก่ ในช่วงนี้มันก็มีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ให้ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงของมัน ถ้ามันจะแก่ก็ใจคิดว่าธรรมดาของมันต้องแก่ปล่อยให้มันแก่ไป ห้ามมันก็ไม่ได้ ถ้าถึงเวลาที่มันจะป่วย เราก็ห้ามไม่ได้มันก็ต้องป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าถึงวาระมันจะตายก็ตามใจมัน ไม่ตามใจมันมันก็ตาย แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีบุญอยู่บ้าง พอสมควรนะ ให้มีบุญพอสมควร ถ้าตายแล้วไม่ไปนรก เอาให้คนจะเล่าตัวอย่างให้ฟังไหม เอาเรื่องของพ่อเองนะ เมื่อปีพ.ศ. 2500 ฉันเองกับทุกคนเหมือนกัน เวลานั้นมีงานหนักมากเกี่ยวงานก่อสร้าง ไอ้เวลาที่เจริญสมาธิจริงๆมันมีเวลาน้อย เวลาจะใช้ได้เฉพาะเวลานอน ถ้านอนลงไปหัวถึงหมอนก็เริ่มภาวนา ภาวนาก็ไม่ได้มากเผลอไม่ได้ พอเริ่มจับวิปัสสนาญาณ ไอ้ภาพวิปัสสนามันไม่เกิด หินทรายมันเกิดขึ้นมาแทน กองหินกองทราย ที่เรากำลังจะก่อสร้าง พอเริ่มคิดปั๊บไอ้งานที่ก่อสร้างเข้ามาขวาง และกว่าจะลบล้างมันได้ก็ต้องใช้เวลา ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเนี้ย จะเหมือนกับทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยนะ เหมือนกัน แต่บางครั้งฉันยังคิดว่าชาวบ้านสบายกว่าฉัน เพราะว่าชาวบ้านตอนนั้นบ้านนอก 3-4 ทุ่มเขาดับไฟหมดแล้ว เราเป็นพระตี 2ยังไม่หลับ ต้องคิดถึงเรื่องของงานบ้าง ไอ้การทำงานทุกอย่างมันต้องใช้เงิน จะได้เงินมาจากไหน จะได้ของมาจากไหน แล้วก็ต้องใช้คน คนบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี นั่นลำบากไปหมด นี่ก่อนปีพ.ศ. 2503 ปี มีความรู้สึกว่าปีพ.ศ. 2500 เราจะป่วยหนัก แล้วว่าจะต้องนอนโรงพยาบาล2 ปี เมื่อมีความรู้สึกตามนั้นขึ้นมาก็คิดว่าการป่วยคราวนี้ก็ไม่แน่นักมันจะตายหรือไม่ตาย เพราะว่าเป็น วาระที่ท่านกำหนดไว้ว่า ท่านต่อไว้สิ้นสุดแค่พ.ศ. 2500 ก็แทนที่จะนั่งเจริญภาวนา ก็เร่งรัดในการก่อสร้างหนักขึ้น สร้างโบสถ์พร้อมกันสองหลัง สร้างศาลาหนึ่งหลัง สร้างโรงเรียนอีก7หลัง3 ปีนะ ตอนนี้มันก็หนักใจในการหาเงิน แต่ก็เป็นการบังเอิญว่าพระท่านช่วย สามารถหาเงินได้ทัน เมื่อพอปีพ.ศ. 2500 ต้นปี ฝังลูกนิมิตโบสถ์เสร็จ มันป่วยอยู่แล้ว ก็เข้าโรงพยาบาล พอเข้าโรงพยาบาลความจริงเมื่อมาก็มากับเด็กอีกคนหนึ่งเด็กเล็กๆอายุประมาณ12 ปี พอมาถึงโรงพยาบาล อาการก็มีไม่มาก เรารู้สึกเราไม่มาก แต่ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชอบกัน เขาจับมือจากชีพจรนิดหนึ่งนะเขาพาไปห้องห้องหนึ่ง แทนที่เป็นห้องตรวจ เป็นห้องพิเศษสำหรับพักนอน เขาถามว่ามาทำไมคุณมาที่เนี่ยเขาบอกท่านต้องนอนที่นี่ เด็กกลับวัดได้ถามทำไมอ่ะ เพราะท่านต้องอยู่โรงพยาบาล บอกคุณ นี่ฉันจะให้คุณตรวจแล้วขอยาไปกิน เขาว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าพระเราโตได้เฉพาะในวัดนะโรงพยาบาลโตไม่ได้ <laughs> เราเสียท่าเขา เราเสียท่าเขาตอนนั้นนะ เป็นนั้นว่าต้องนอนห้องพิเศษที่เขาจัดให้ อาการมันก็ไม่หนัก <coughs> ตอนนี้ถึงเวลากลางคืน ป่านนี้มั้ง เวลาทุ่มเศษ รู้สึกมันอืดมันเสียดขึ้นที่ไม่เคยอาการอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อน <coughs> มันอืดเสียดขึ้นมันหนัก ในที่สุดก็ต้องใช้อานาปานสติเข้าข่ม ข่มได้บ้างไม่ได้บ้างในที่สุดก็จับได้แค่อานาปานแค่อุปจารสมาธิ เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมันก็ลดตัวความรู้สึกลดตัว นั่นคืนแรก คืนที่สองเวลานั้นก็เป็นแบบนั้นอีก ทีนี้มาคืนที่สาม คิดว่าวันนี้มันต้องมาอีกอาการแบบนี้วันปกติเวลาธรรมดาก็ไม่เป็น เวลากลางวันธรรมดาธรรมดาเหมือนคนธรรมดาทุกอย่าง แต่ถึงเวลานั้นมันเป็น คิดว่าวันที่สามนั้นมันต้องมาใหม่ เลยให้พยาบาลไขเตียงแบบนั่งไว้ แล้วก็นั่งเข้าสมาธิคอยมันมา ตอนเข้าสมาธิพอมีอารมณ์ดี ไอ้โรคมันไม่มา แต่ก็มีคนมาเหมือนกันคนที่มาคือสามบดีพรหม <coughs> ถ้าสามบดีพรหมท่านมาแต่งตัวเต็มยศ มีชดงชดาเรียบร้อยนะ แหมทองเต็มตัวคิดถึงไอ้ฝันเพชรเพื่อเต็มตัว ให้ฝันนอนใกล้ๆนะ ให้มาแกะทีละเม็ดสองเม็ดถึงกำลังคุยไม่รู้เรื่อง ท่านก็เลยว่าคุณ พระพุทธเจ้าสั่งให้ไปเฝ้า ถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าอยู่ที่นิพพาน บอกเอางี้ก็แล้วกัน ในฐานะที่ท่านมารับ ท่านก็นำหน้าฉันจะตามหลัง ท่านก็พาออกไปในเวลานั้นไม่รู้สึกว่ามันตายที่ว่าไปเฉยๆตามกันไป แทนที่ท่านจะนำขึ้นข้างบนท่านนำลงข้างล่าง ไปเริ่มต้นตั้งแต่เวจีมหานรก ขึ้นมาทุกขุมชี้ดูทุกขุมว่าเป็นโทษเป็นทุกข์ยังไง แล้วไปเทวดาทุกชั้น ไปพรหมทุกชั้น พอถึงพรหมชั้นที่16ท่านก็เลยบอกว่าหน้าที่ของผมแค่นี้ ผมพาท่านมาได้แค่นี้ต่อนนี้ไปเป็นเขตของนิพพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะไปเอง ความจริงขณะที่ตามท่านไปกำลังมันดีแข็งแรงมากกระปรี้กระเปร่าจับไว พอออกจากพรหมชั้นที่16ก็ปรากฏว่าหมดแรง กำลังโผเพโผเพก็แค่คนเป็นไข้อย่างหนัก แล้วก็จำต้องไปไม่มีใครใครก็ไม่มีไปคนเดียว เดินไปเดินไปก็ไปพบวัดวัดหนึ่ง กำแพงก็สวย กุฏิก็สวยหอระฆังก็สวย มันเหมือนกับแก้วผสมทอง เดินไปรอบๆวัด พระก็ไม่มี แล้วก็เด็กก็ไม่มี ฆราวาสก็ไม่มี เกิดคิดว่าไอ้วัดที่มันวัดอะไรของมันว่าไม่มีใครสักอย่าง พอเดินไปเดินไปไปถึงหอระฆังมันต่ำ ก็หมดแรง นอนที่พื้นหอระฆัง พอนอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เห็นพระมาหนึ่งองค์ เดินมาแต่ไกลมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการก็ทราบว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แต่ท่านเข้ามาท่านไม่ได้เข้าทางประตูกำแพง ท่านเดินลัดกำแพงเข้ามาพอลัดพอถึงกำแพงกำแพงมันขาดออกจากกันไปแยกออกไป พอท่านเดินเลยเข้ามากำแพงก็เข้าไปติดกันตามเดิม มาถึงท่านก็มานั่งใกล้ๆพอท่านมานั่งใกล้ๆข้างๆตัวก็เลยลงจากพื้นหอระฆัง ลงมานั่งข้างล่างกราบท่าน ท่านก็ถามว่าเธอคิดบ้างไหมว่าชาตินี้จะมานิพพาน ก็เลยบอกท่านบอกไม่เคยคิด ท่านถามว่าทำไมจึงไม่คิด ก็บอกท่านบอกว่าในหนังสือบอกนิพพานมันศูนย์ เจ้านิพพานที่ไหน ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร บอกไม่รู้จัก ความจริงไม่รู้จักจริงๆนะ ท่านถามว่าตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุมหาราช ขึ้นมาถึงพรหมชั้นที่16เคยรู้จักไหม บอกว่าเทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชถึงพรหมชั้นที่6อันนี้เที่ยวทุกวัน ไปหาองค์นั้นบ้างไปหาองค์นี้บ้างที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่านิพพานไม่เคยรู้จัก ท่านบอกพรหมชั้นที่6อยู่ที่ไหนก็บอกแต่ว่าต่ำมาจากนี้หน่อย ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้เพราะมันไม่รู้ตอนนั้นนึกไม่ออก ท่านบอกที่นี่เขาเรียกนิพพาน ก็ถามท่านบอกว่านิพพานเขาบอกว่าศูนย์ ท่านก็เลยบอกว่าไอ้คำว่านิพพานศูนย์มันเป็นคำพูดของคนที่ศูนย์จากความดี ใช่ไหม นิพพานังปรมังสุญญังบาลีว่าอย่างนั้น เขาแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคำว่าศูนย์นี่แปลว่าว่าง นี่เวลามันแปลมันไม่แปลตัวศูนย์ออกไป มันเก็บตัวศูนย์ไว้ มันแปลว่านิพพานศูนย์อย่างยิ่ง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งหมายความว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะ กิเลสทั้งหมดนี่จะไม่มีในใจของคนที่จะไปนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้านิพพานไม่มีสภาวะเป็นที่อยู่ ไม่เป็นแดนเกิด ก็ไม่มีอะไรรับสัมผัสว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็รวมความว่าท่านยืนยันว่าที่นั่นคือนิพพาน แล้วท่านก็ถามอีกว่าเคยคิดว่าชาตินี้จะมานิพพานบอกไม่ได้คิด ถามว่าทำไม เคยกราบเรียนท่านบอกว่าอาศัยที่วิปัสสนาญาณอ่อน คือตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าชาตินี้ถ้าตายจากความเป็นคน ก็จะมาเกิดเป็นพรหม เพราะว่าวิมานที่พรหมมีอยู่แล้ว เคยไปนั่งเล่นนอนเล่นทุกวัน ท่านก็เลยบอกว่าไอ้ที่นิพพานนี่ก็มีวิมานของเธอ ถามว่าวิมานอยู่ที่ไหนบอกไอ้ที่เธอนั่งนี่นะเขตทั้งหมดเนี่ยของเธอ แหมมันโง่ขนาดนั้นไง ไอ้ที่เธอเดินไปเดินมาหาพระไม่ได้หาคนไม่ได้มันไม่มีใครเจ้าของมันยังไม่มา ก็เลยมีความเข้าใจ ถ้าท่านก็ถามใหม่ว่ายังคิดว่าจะมานิพพานไหม บอกไม่ไหวครับ กำลังใจไม่มี ถ้าเรานิมิตไม้ขึ้นท่อนไม้ท่อน10 ท่อนท่อนมันยาวแค่ศอก เป็นไม้ลำบางๆ ท่านก็เรียกพระขึ้นมา9 องค์ พระ9 องค์แล้วมาหยิบไม้คนละท่อนละท่อนละท่อนเดินไปเดินแบบสบายๆแต่องค์ที่3ดูว่าจะเป็นหลวงพ่อปาน แต่ว่าทุกองค์ได้เห็นหน้าแต่ท่านก็ยิ้มยิ้มคล้ายๆจะรู้จักกัน แต่ว่าเหลืออีกท่อนหนึ่ง ถ้าบอกท่อนนี้เป็นของเธอ ถ้าเธอยกไม้ท่อนนี้ไหวแสดงว่าชาตินี้มานิพพานได้ ถ้ายกไม้ท่อนนี้ไม่ไหวมานิพพานไม่ได้เธอจงไปยกไม้ท่อนนั้นอันนี้เป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งนี้เราปฏิเสธไม่ได้ ก็ไปถึงหยิบไม้ตั้งท่ายักแย่ยันเอาเต็มที่เลยนะง้างปั๊บ มันขึ้นมาเบาเหมือนกระดาษ เลยตามพระ9 องค์ไป ตามไปได้สัก10 เมตรนะมั้ง ท่านเรียกกลับมาบอกไม้วางไว้ก่อน เธอยังไปไม่ได้ต้องกลับลงไปแล้วก็ จะต้องบำเพ็ญด้านวิปัสสนาญาณให้เคร่งครัด ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริง ก็เลยบอกว่าเวลานี้ การฝึกกรรมฐานหรือการปฏิบัติกรรมฐานย่อหย่อนมาก เพราะงานเกี่ยวงานก่อสร้างมาก ท่านก็เลยบอกว่าไอ้งานก่อสร้างก็คืองานกรรมฐาน มันต้องใช้บารมีทั้ง10อย่างเข้าควบคุม ถ้าบารมี10อย่างไม่ควบคุมตัวจะไม่สามารถจะก่อสร้างได้เลย อย่างหนึ่งทานบารมี เราไปสร้างให้เขา เขาก็ไปทานบารมี สองศีลบารมีเราบอกเราจะให้เขาว่าสร้างเสร็จเราไม่ได้ขายเขานี่เราให้เขาเฉยๆต้องมีศีล แล้วก็สามปัญญาบารมีต้องมีปัญญา รวมความว่าต้องมีความอดทนต้องมีสัจจะความจริงใจทุกอย่างมันต้องครบถ้วน ถ้าบารมี10ไม่ครบมันจะสร้างอะไรไม่ได้เลย เมื่อการเจริญการก่อสร้างของเธอก็เป็นการเจริญกรรมฐานทั้งสมถะวิปัสสนา ต้องใช้ทั้งกำลังสมาธิด้วยต้องใช้ทั้งกำลังปัญญาด้วย มันครบถ้วนอยู่แล้ว เธอเร่งรัดอีกนิดหนึ่ง ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนั่นคือสังขารุเปกขาญาณ ให้วางเฉยในร่างกายเสีย ร่างกายมันจะแก่ถือว่าเรื่องธรรมดาที่มันจะแก่ ร่างกายมันจะป่วยถือว่าธรรมดาของมันจะป่วย ร่างกายจะตายถือเป็นธรรมดาของมันนี่เล่าอย่างย่อนะ ก็รับปากท่านแล้วกลับลงมา ก็ลงความว่าปีพ.ศ. 2500 ตายไม่ได้อีก ท่านก็ตามลงมาต่อให้อีก10 ปี ต่อทีละ10ทีละ10ทีละ10ถ้าวันว่าไอ้นั่น10 ปีครบใช่ไหมตายไปหลายชั่วโมง ตั้งแต่ประมาณสัก2 ทุ่ม กลับมารู้สึกตัวเอา8 นาฬิกา แต่ว่าชาวบ้านเขาอาจจะคิดว่าตายนะเราไม่รู้สึกว่าตายนะ แล้วมาปีนี้ก็เหมือนกัน ตุลานี่ที่ท่านขอไว้เมื่อ23วันที่18เป็นวันครบสัญญา ไม่จะตายไม่ตายไม่ตายแต่เมื่อคืนนี้เอาหนัก เมื่อคืนนี้เอาหนักมากนะ ตั้งแต่ตี 1:30มันหนาวจัด ปากจะเรียกพระเรียกคนข้างๆก็ไม่ได้อ้าไม่ขึ้น จะหยิบมือไปเอาไปจะเอามือไปหยิบผ้าอีกผืนหนึ่งมาห่มคลุมก็ขยับตัวไม่ได้ มันก็เป็นมายันเช้าถึงเวลาบวงสรวง นี่เป็นว่าเป็นการตัดตอนถึงอายุถึงไขการกำหนดทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกที เลยเมื่อตอนเช้านี่ตอนเข้าสมาบัติ ก็ถามลุงท่านบอก ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านต่อให้ ถ้าไม่ต่อให้ ก็เห็นจะไม่เกินวันที่18ลุงท่านก็บอกว่าท่านต่อแล้วนะ ถามว่าต่อยังไง ตอนที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะตายวันที่3 มกราคม 2525 และเวลานั้นไปหาพระเจ้าท่าน เวลาไปลาท่าน ท่านบอกว่าฉันให้บอกให้แกตายปีที่เท่าไหร่ ท่านพูดคำเดียว พอพูดคำเดียวถ้าไม่พูดอีกก็เลยกลับลงมาที่ดาวดึงส์ พอถึงดาวดึงส์ก็บอกว่าอุจจาระก้อนนี้มันหนักมากมันเป็นอุจจาระก้อนใหญ่ มันขวางมาหลายปี ถ้าเอาออกไม่ได้วันที่3 มกราก็ต้องตาย เทวดาทั้งหมดพรหมทั้งหมดเงียบ ไม่มีใครพูด ก็พูดต่อมาเมื่อขณะลากลับก็พูดองค์เดียวคือสามบดีพรหม ท่านบอกว่ามีทางแก้ไขลูก พอท่านบอกมีทางแก้ไขก็ลงมาท่านก็ตามลงมา มายืนที่ด้านศีรษะ เสียงท่านตวาดว่ามึงไปเดี๋ยวนี้มึงไปเดี๋ยวนี้ตวาด3 ครั้ง ก็เป็นตัวคนออกมาจากท้อง มือขวาถืออะไรจำไม่ได้ ไม่มองไม่ถนัด แต่มือซ้ายมันเช็ดน้ำตาจะร้องไห้ พอไอ้ตัวนั้นไปแล้วสักประเดี๋ยวนั้นก็อยากเข้าส้วมไอ้เจ้าขี้ก้อนนั้นมันก็เคลื่อนออกมา มันยาวแข็งมาก เต็มลำไส้ เป็นว่าลำไส้ก็เริ่มโปร่ง ตอนนี้ไอ้สัญญาก็เป็นสัญญา ถ้าวันที่18ไม่ตาย ก็รอไปวันที่18ปีหน้า วันที่18ปีหน้าไม่ตายก็รอวันที่18ต่อไป ไง เอางี้ดีกว่า ฝัน อยากให้พ่อตายไหม เอามาปีละล้าน เอาตกลง มันตกลงในปากนะ เขียนเช็คก็ได้ ก็เป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ให้คำว่าวิปัสสนาญาณให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคน จงอย่าคิดว่าเราไม่สามารถจะตัดกิเลสได้ เราไม่สามารถจะไปนิพพานได้อันนี้ไม่จริง ถ้ามีความเข้าใจเรื่องนิพพาน เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสที่เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ จะทรงตัวได้อยู่แค่อนาคามี ถ้าเป็นพระอรหันต์ต้องนิพพานในวันนั้น ตามบาลีบอกว่าไม่เกิน7 วัน แต่ไม่เห็นใครเกิน1 วันวันนั้นต้องตาย ต้องนิพพาน ฉะนั้นเวลาที่ท่านป่วยหนักๆทุกคน ให้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าเวลาป่วยหนักๆอะไรมันก็ไม่เหลือ ราคะความรักในระหว่างเพศไม่มี เพราะร่างกายมีทุกเวทนา โลภะความโลภก็ไม่เหลือ โทสะความโกรธก็ไม่เหลือ โมหะความหลงที่เหลือนึกว่าตัวดีก็ไม่เหลือ เพราะมีทุกเวทนามาก ถ้าเวลานั้นหากว่าเราทุกท่านท่านทุกคน เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย คิดว่าร่างกายที่เต็มไปทุกขเวทนาแบบนี้ เราจะไม่มีมันอีก คิดเพียงแค่นี้นะ ถึงแม้จะไม่คิดถึงนิพพานก็ไปนิพพาน ถ้ากำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทนึกถึงนิพพานอยู่เป็นอารมณ์ ขอยืนยันว่าเวลานั้นได้อาการเกิดขึ้นอย่างนั้น อย่าคิดว่าถ้าตายวันนี้ขอไปนิพพานเมื่อนั้น จะไปนิพพานทันที ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน